One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับวันนี้เจอกันที่อู่ช่างไก่วังดินช่างไก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่างไก่ทำอะไรครับเนี่ย ขั้นตอน อ๋อนี่อะไรเนี่ย
บูทยกหาง
อ๋อบูทยกหาง อ๋อบูทยกหางมีอันนี้ด้วยมีหัวโป
อาจารบี
<laughs> อาจจะระบีไม่ใช่หัวโปนะครับเรียก
อันนี้พัฒนาอาจารบีหน่อยหนึ่ง
อาจจะระบี
ลูกค้าเขาบ่นบอกไม่มีที่อาจารบีเลยช่างไก่
พัฒนา
มีละคันนี้จะบ่นยังไงบ้าง
เมื่อก่อนลืมใส่
ลืม
<laughs> เมื่อก่อนลืมตอนนี้ไม่ลืมแล้วนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มี2 คันนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่พรรธน์พลคนรากหญ้าจะนำมาฝากท่านผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาชมกันครับว่า ช่างไก่ไปถึงไหนแล้วนะฮะนี่รถไถเดินตามนะฮะ2 คัน2 คันซ้อนเลยนะครับเนี่ย ทำทีเดียว 2คัน
ดูของพัดพลไปก่อนเด้อช่างไก่ยังไม่มีเวลาลงเลย
นะ <laughs> คนเดียวทำ2 คันโอ้โห แม่สุดยอดแต่ว่าไม่2 คนก็2 คนคนครึ่ง <laughs> ช่างกุ๊กไม่รู้ไปไหนแล้วช่างกุ๊ก ช่างกุ๊กไม่อยู่ฮะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้านะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เจ้าคันนี้คือเจ้าโคงอยุธยานะครับลูกค้านำมาคันนี้มาที่หลังนะครับนี่มาจากอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นี่เองนะฮะ มาดูฮะนี่ เหล็กหนามา คันนี้รู้สึกว่าจะเป็น เหล็กหนา ดินะผมลองวัดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ ความยาว เมตร 10 เซนนะครับนี่ จากเอาแบบชนเลยนะครับ ชนตัวเครื่องนู่นเลยแต่อย่าไปชนมากนะครับให้เหลือสักนิดนึงนะเผื่อว่าแกะน็อตแกะฝาอะไรเวลาตอนซ่อมแซม
ถ้าจะทำก็มาทำด้วยช่างไก่ว่าง
ตัวโครงนะฮะ นะ <laughs> ตอนนี้ช่างไก่บอกว่ามาทำได้นะครับยังรับได้อีก5 คันพร้อมกันเลย นะ <laughs> ยังรับได้อีก5 คันแค่นี้ชิวๆเดี๋ยวรับเสมียนช่างไก่บอกเดี๋ยวจะรับเสมียนละ จากที่ เมตร 10นะครับ2 ตัวนะครับตัด2 ตัวเท่ากันนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ใช้เหล็กขนาดนี้ครับทนทาน ก็คือเหล็ก2 นิ้วครึ่งนะครับเหล็กฉาก2 นิ้วครึ่ง หนาก็ประมาณ 5-6 มิลนะครับประมาณ 5-6 มิลนี่แหละ แล้วก็เหล็กตัว C ครับ เหล็ก ตัว C ก็ตัดไปเลยครับ60 เซนติเมตรนะครับ2 ตัวนะแล้วก็หลังจากที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาไปทับกับตัวเหล็กฉากวัดย้อนกลับไป20 เซนนะครับนี่วัดย้อนกลับไป20 เซนนะครับตรงนี้ แล้วก็เชื่อมเลยนะฮะ แล้ว ตัวเหล็กฉากตัวเนี้ย หาเหล็กแผ่นเหล็กแบนนะครับมาทับ เอามาเชื่อมให้ปิดหน้าไว้เลยนะครับ2 แผ่นนะครับตัด2 แผ่นเจาะรูให้เท่ากันนะครับเพื่อที่จะ เอาบูทนะฮะนี่คือบูทคานหน้านะครับบูทคานหน้าเดี๋ยวจะเอาต่อเชื่อมบูทคานหน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ออกมาในรูปแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะ ไอตัวนี้ก็เป็น บังโคลนฮะนี่บังโคลนคันนี้โอ้โหช่างไก่เล่นเอาเหล็กตีนเป็ดเลยฮะโอ้โห เนี่ยเอาเหล็กตีนเป็ดเลยนะครับนี่ บังโคลน รถนี้ช่างไก่เอา เหล็กตีนเป็ดทำเลยครับ4แผ่นนะ เพราะว่ามี2คันข้าง คันละ2แผ่นนะตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมเป็นกรอบเป็นโครงนะฮะอันนี้ดุมล้อนะครับนี่ดุมล้อรถเก๋ง นี่อันนี้ล้อขวานะครับนี่ล้อขวา จะเชื่อมอยู่แบบนี้นะครับล้อขวา นี่เดี๋ยว อุ้ยสายไฟ อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ เดี๋ยวช่างไก่ก็จะเอาคาน มาเชื่อมต่อนี้ แล้วก็ดัดตัวนี้ขึ้นนิดนึงเนาะ ดัดออกนิดนึง ดัดขึ้นให้มันพ้นให้พ้นจากตัวคานนะฮะ ดัดขึ้นนิดนึง นี่คือ ดุมล้อของ เจ้ารถคันนี้นะครับเนี่ย ดุมล้อของรถคันนี้ และอีกคันหนึ่งนะครับนี่อีกคันหนึ่ง ไอ้คันนี้จะพิเศษนะครับในคันนี้ลงทุนไปเจ้าของลงทุนไปเยอะเลยนะฮะหลายหมื่นแล้วนะครับเนี่ย เจ้าของลงทุนไปเยอะเลย โครงนี้ซื้อมาครับไปซื้อมา 13,500 นะเฉพาะโครงนี้ 13,500 ซื้อยางมาอีก ยางนอกยางในชุดนี้ 5,000 กว่าเนาะช่างไก่เนาะใช่ไหม
อืม5,000
5,500หรือเปล่า
5,000พอดี
เนาะ
5,000พอดี
อ๋อ 5,000 พอดีนะครับรวมทั้งกระทะทั้งชุดเลยนะครับ 5,000 นี่แล้วก็ เครื่องใหม่ด้วยนะครับนี่เครื่องก็ซื้อมา 24,000 24,500นี่เครื่องโกลเด้นโบนะฮะ ที่บ้านไม่มีนะครับที่บ้านเขาไม่มีก็เลยไปหาซื้อมาใหม่เลยฮะแล้วนี่อีกคือ ไดฮะนี่ ไดปั่นไฟนะครับนี่ขนาด5กิโลวัตต์นะฮะ สั่งตรงมาเลยฮะขนาด5กิโลวัตต์ นะวอลเกตที่220โวลต์ อันนี้ฟิวเกตซี่ที่50โอห์ม ดูฮะโครงกระทิงแดง นี่มาดู ตัวนี้วิธีการติดตั้งของผานหลัง ผานยกผานหลังนะครับตัวนี้ นี่สังเกตดูคันนี้ฮะ จะแตกต่างจากคันแรกนะครับจะแตกต่างจากคันแรก นิดเดียวนะครับแตกต่างจากแรกก็คือตรงนี้นี่เองฮะเห็นไหม นี่ตัวนี้ตัวบนตัวทับเนี่ยตัวบนนะฮะ ตัวบนเนี่ยอยู่ที่1 เมตรนะครับอยู่ที่1 เมตร 10 เซน เมตร 10 เซนเหมือนกันนะครับแต่ อันนี้จะแตกต่างกันตรงที่ว่า เข้าไปถึง ล่นเข้าไปถึง20 เซนเพราะอะไรถึงล่น20 เซนช่างไก่ เอาเครื่องขยับเข้าไปข้างหลังใช่ไหมอ๋อ
มันมีได
มันจะเพราะว่ามันมีไดตัวนี้มาติดตั้งตรงนี้
มันห่างกันเยอะ
ถ้าเอามาอยู่ตรงนี้ มันจะแคบไปไหมไม่แคบ อ๋อไม่แคบ
จะนิดนึง
นิดนึง ประคับประคองเอา
ช่วยกัน
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนิดๆหน่อยๆนะนี่เป็นไงเนี่ย คันนี้ฮะ คันนี้ไฮดรอลิกมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ ผมพามาดูไฮดรอลิก ไฮดรอลิกก็มาแล้วสำหรับรถเจ้ารถคันนี้นะครับไฮดรอลิก กัญญาพัฒน์นะครับสองแกนนะครับนี่สองแกน ไฮดรอลิกสองแกน ไฮดรอลิกหลัง อันนี้ไฮดรอลิกหน้านะครับ ตัวยาวไฮดรอลิกหน้าถ้าบอกไฮดรอลิกหลังก็อีกอยู่ทางด้านล่างโน้นนะนี่ อยู่ทางด้านล่างเนี่ย อุปกรณ์ แล้วก็ เมื่อวานนี้นำผานมาให้ด้วยนะครับนี่โอ้โหมาดูผานใหม่กันเลย เนี่ยนำผานมาให้ด้วยนี่เป็นผานสามนะครับ นี่ผานสาม ผานใหม่เลยนะครับ นำไม้ช่างไก่ประกอบติดตั้งไปในตัวเลยฮะเสร็จสรรพเรียบร้อยช่างไก่ต้อง มาดัดแปลงนิดนึงเนาะ มาดัดแปลงนิดนึงเพื่อ จะดัดแปลงตรงข้างหน้านี่แหละนะครับเนี่ย ดัดแปลงข้างหน้านี่แหละ ให้มันแข็งแรง ต้องมีการดัดแปลงให้มันแน่นหนากว่านี้นะครับ นี่เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม วันนี้ความคืบหน้าของรถไถนั่งขับช่างไก่ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวผมจะพามาดูความคืบหน้ากันใหม่ว่า ไปถึงไหนกันแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาอย่าลืมดูฮะวันนี้อีกอย่าง ดุมนะนี่ดุม โอ้นี่ก็คือดุมคันนี้นะครับ นี่ใช้เหล็กหนาด้วยฮะโอ้โหเหล็กนี่ เหล็กกี่มิลนะช่างไก่12 6 มิลเนาะ
6 มิล
เหล็ก 6 มิล
บ่จะ5กับ6
6 มิลนะครับ ลูกนี่สังเกตดูว่าช่างไก่ไม่ได้ใช้ สลักเนี่ยใช้เป็นน็อตเลยเหรอ หรือว่ามาแค่ลองเฉยๆใช้น็อตเลยเนาะอ๋อมันจะได้ถอดง่ายเนาะ
นอนเลย
เป็นใช้น็อตเลยนะครับเอาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ EP นี้พรรธน์พลคนรากหญ้าและช่างไก่วันนี้ต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ ช่างไก่ลองทำมาจะลื่น